ช่วงที่ 2 ของรายการจับคู่ธุรกิจ Business Matching นะครับยังอยู่กับคุณทรงยศคันธมานนท์ Founder และ CEO ของบมจ. Ready Planet นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดตัว Apple Vision Pro นะครับซึ่งคุณทรงยศยอมรับว่าฮือฮาแล้วก็เรียกว่าเกินกว่าที่เราคาดหมายมากนะครับว่ามันจะมีประโยชน์นะฮะทั้งในเรื่องของความบันเทิงทั้งในเรื่องของการใช้งานทั้งในเรื่องของการทำงานนะครับเป็นอะไรที่ถือว่าเป็นการปฏิวัติวงการเทคโนโลยีใหม่ครั้งหนึ่งก็ว่าได้แต่ว่าเราจะใช้ประโยชน์ได้แค่ไหนในชีวิตประจำวันและชีวิตทำงานนะครับมาติดตามเรื่องนี้กันต่อกับคุณทรงยศครับ ครับคุณทรงยศครับตกลงมันเรียกว่าเกินกว่าที่เราคาดหมายไปเยอะมันก้าวหน้ามากจริงๆการเปิดตัวแว่น Apple VR ครั้งนี้นะครับ Apple Vision Pro เนี่ยนะครับคุณทรงยศคิดว่ามันจะใช้ในชีวิตจริงได้แค่ไหนทั้งในเรื่องของธุรกิจแล้วก็ชีวิตส่วนตัวครับ
ครับจริงๆก็มีหลายวงการนะครับที่อาจจะเข้าไปเหมือนกับใช้ประโยชน์ได้นะครับผมว่า
ครับ
ถ้าดูจากเหมือนกับแอปพลิเคชันหรือว่าโปรแกรมที่ Apple เนี่ยเอามาเหมือนกับนำเสนอในช่วงเปิดตัวนะครับกลุ่มแรกๆเนี่ยผมว่ามันคือเป็นกลุ่มพวก Entertainment นะฮะ
อืมอืม
เออคล้ายๆกับว่าเราจะเห็นว่าเอาพวกหนังต่างๆนะฮะ
อืม
มาเหมือนนำเสนออนาคตเราอาจจะไม่ต้องมีแบบ มันก็อาจจะไปกระทบอะไม่ต้องมีจอโปรเจคเตอร์หรือว่ามีจอทีวีขนาดใหญ่ที่บ้านก็ได้
อืม
รวมถึงคนที่อาจจะอยู่ในคอนโดอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ใหญ่อะฮะที่เขาไม่สามารถติดตั้ง
อืม
พวกทีวีขนาดใหญ่ได้อย่างเงี้ยเขาก็อาจจะมีแว่นตานี้นะครับเสร็จแล้วก็อยากจะดูหนังสักเรื่องหนึ่ง
อืม
ที่แบบดีๆก็เข้าไปแบบดูแบบดิสนีย์ดู Netflix อะไรต่างๆผ่านแว่นอันเนี้ยเหมือนเราเข้าไปอยู่ในโรงหนังนะ
อืม
จะเลือกโรงหนังแบบไหนก็ได้เราจะเห็นมีคน <laughs> โรงหนังจะเป็นแบบจอโค้งจอแบบใหญ่ล้อมรอบหรือจะเป็น 3D เนี่ยดูได้หมดนะฮะเรื่อง entertainment เนี่ย
อืม
แล้วก็เรื่องเกมอะฮะเกมนี้ก็จะมาแน่
อืม อืม
ซึ่งแค่วงการนี้วงการเดียวพี่จิระดูว่ามันใหญ่ขนาดไหนฮะ
เป็นแสนล้าน
วงการเกม โอ้โหแบบผมว่าน่าจะเป็นหลักหลายล้านล้าน <laughs> เพราะ
แสนล้าน
entertainment มันจะมีอย่างเกมเนี่ยจริงๆใหญ่กว่าหนังนะครับวงการเกมเนี่ยมูลค่าอุตสาหกรรมใหญ่กว่าหนังแล้วก็มีหนังอีกนะฮะ
อ่า อ่า
แล้วก็มีวงการไหนอีกรู้ไหมฮะที่อยู่ด้าน entertainment นะฮะ
อืม
กลุ่ม18บวกนะ
อ๋อเหรอครับโอ้
โอ้โหวงการนี้จริงๆมันโตมาคู่กับอินเทอร์เน็ตนะครับ
อ่าอ่าอ่าอืม อืมอืม
วงการใต้ดินนะฮะวงการคือจริงๆไม่เชิงใต้ดินนะฮะจริงๆในต่างประเทศก็มองว่ามันเป็นเรื่อง
อ๋อ อืม
ที่แบบถ้าเป็นผู้ใหญ่
ครับ
ก็สามารถที่จะ เสพสื่อพวก
Adult movie adult movie
นี้ ใช่ใช่ใช่ Adult Content พวกเนี้ย โอ้โห วงการนี้ผมว่าได้ข่าวว่าเขากำลังผลิตคอนเทนต์
เกิดเลย
<laughs> หรือว่าปรับตัวกันแล้ว
โอ้โฮ
จริงๆคอนเทนต์เขามีรองรับอยู่แล้วอะ
อา
<laughs> ตอนนี้เขาทำเป็นแบบพวก
อาๆ
3D
อืม
เป็นแบบ360กันอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็เนี่ยอันนี้ผมว่าแต่ว่าก็อยู่ที่ว่ามันจะเข้ามาอยู่ใน ecosystem ของ Apple ได้หรือเปล่าเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าวงการเนี้ยผมว่า
ครับ
คือเวลา Apple ขยับนะฮะผมว่าอีกค่ายหนึ่งขยับด้วยอยู่แล้ว
อา
เดี๋ยวก็เราก็จะเห็นแบบแว่นตาลักษณะเนี้ยจากประเทศแบบผู้ผลิตจากจีนนะฮะ
อืม
หรือผู้ผลิตต่างๆที่ออกมาแล้วก็
อืม
ผมว่าจะไล่ตามกันเลยฮะไล่ตามกันเลยแล้วแต่ว่าทำงานบนค่ายที่เป็นแบบ
อืมๆ
Open อย่าง Android อย่างเงี้ย
อืม อืม
<laughs> มันก็จะคู่กัน
อืมอืม
ก็วงการนี้แค่วงการเดียวผมว่ามันสร้างผลกระทบในเชิงทั้งบวกทั้งลบอีกหลายหลายด้านเลยนะครับก็
อืม
มันไม่กำลังนึกถึงว่าอนาคตมันกระทบวงการ cinema ไหมการดูหนังไหม ทั้งที่หนังจริงๆเนี่ยก็ถูกแบบ คล้ายๆกับว่าท้าทาย disrupt โดยเรื่องของการดูแบบวิดีโอ
ดีครับ อืม
on demand
อืม
ดูแบบ Netflix ไม่ต้องไปเข้าโรงหนังอะไรกันเงี้ย มีทีวีจอใหญ่ที่บ้านมี home theater ที่บ้านอะไรเงี้ยแต่ว่า มันก็อยู่มาได้นะครับ
อืม
โรงหนังโรงภาพยนตร์เนี่ยแต่ว่าอันเนี้ยก็เป็นอีกระลอกคลื่นหนึ่งซึ่งมาโอ้โหท้าทายอีกครั้งหนึ่ง
ครับ <chuckles> อืม
เพราะเขาจะสามารถสร้างประสบการณ์ให้มันได้แบบนี้หรือเปล่า
อืม
นะครับอีกวงการหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าก็คงเอามาใช้แน่คือ healthcare
อ๋อยังไงครับอา
healthcare คือว่า คือ อย่างคุณหมออาจจะเป็นการเรื่องการรักษาทางไกล
อืมอืม
นะครับหรือว่า
Telemedicine
ใช่เป็นตัวช่วยของการรักษาอย่างคุณหมอสมมติว่าจะตรวจคนไข้เนี่ย
ครับ
อาจจะมีแบบ คล้ายๆตัวช่วยครับ ในการสมมติจะผ่าตัดอย่างเงี้ยหรือในการวิเคราะห์
อา
ภาพเอ็กซเรย์อะไรต่างๆเนี่ยคือปกติคุณหมอเนี่ยก็คือจะดูผ่านคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับซึ่งจริงๆอ่ะมันก็มีความจำกัดนะฮะในการดูในการมองนะ
อืม อืม
แต่ว่าอนาคตมันจะมีพวกโปรแกรมที่สามารถสร้างภาพ สแกน3มิติของคนไข้เนี่ยมาขึ้นมาอยู่ บนจอ
อืม
Augmented Reality ได้เลยสามารถหมุนดูได้360องศา
อืม
สามารถซูมเข้าไปดูได้
อืม
ในอวัยวะต่างๆดูถึงความเสียหายที่เราแบบสแกนแบบ3มิติมาอะไรเงี้ย อนาคตในวงการทางด้าน Healthcare เนี่ยก็น่าจะเอาไปใช้กันจริงๆทุกวันนี้ก็มีการใช้กันอยู่นะครับ
ครับ อืม
แต่เขาใช้ค่าย Microsoft นะฮะ HoloLens นะฮะ
อืม อืม
แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งซึ่งอาจจะมีคนทำโปรแกรมมาใช้บนVision Pro แว่นตาของ Apple เนี่ยมากมากมากขึ้นนะ
อืม
อีกอันนึงคือสอนนะฮะสอนเรื่องแพทย์อย่างเงี้ย
ครับ
สอนเรื่องอวัยวะ anatomy ของคน
อืม
การทำงานของดวงตาสามารถซูมเข้าไปดูได้การทำงานของเส้นเลือดอาจจะวิ่งเป็นเส้นเลือดวิ่งผ่านไป
อืม
ที่ต่างๆระบบทางเดินอาหารเงี้ยอนาคตหมอก็จะแบบ คือไม่ต้องเรียนจากแบบไอ้หุ่นจำลองอะเรียนจากเงี้ย
อืม อืม
เข้าไปท่องอยู่ในร่างกายของมนุษย์ได้เลยเงี้ย อันนี้ก็จะทำให้หมออาจจะมีตัวช่วยมีเครื่องมือนะ
ครับ
อีกอันหนึ่งที่วงการหนึ่งก็คือวงการที่เป็น retail
อ่ะ
ค้าปลีก
ยังไง
อีคอมเมิร์ซเนี่ยอีคอมเมิร์ซปัจจุบันเราเข้าไปในเว็บไซต์เข้าไปแอป แล้วก็เห็นสินค้าเป็น2มิติใช่ไหมฮะ
ใช่
เป็นภาพถ่ายแล้วก็อนาคตคือเราสามารถเข้าไปในร้านค้าที่เป็นเหมือนร้านเสมือนจริงนะฮะ
อืม
เหมือนเราเข้าไปในห้างสรรพสินค้า
อืม
เข้าไปช็อปแห่งหนึ่ง เหมือนเราเดินเข้าไปแล้วข้างในนั้นก็จะมีทางเดินให้เราแล้วก็มีสินค้าโชว์อยู่ตาม ทางเดินที่เราเดินไป แล้วอาจจะมีเจ้าหน้าที่ ยืนอยู่ในร้านได้ด้วย
อืม
พูดง่ายๆมันเหมือนพาเราเข้าไปทัวร์ร้านเหมือนกับเราเดินจริงๆอยู่บนโลกจริงๆอย่างเงี้ย
จะ ลองชุดได้จริงๆไหมฮะจาก AR VR เนี่ย
ได้ได้อนาคตต้องทำได้อยู่แล้วจริงๆทุกวันนี้ก็ทำได้แล้วใช้ iPhone นะครับเราเลือกชุด
อืม อืม
แล้วเหมือนถ่ายวิดีโอตัวเองแล้วก็มันก็เปลี่ยนชุดเปลี่ยนแว่นตาของเรานะครับอันนี้ก็ retail เนี่ยเอามาใช้ได้ในอนาคตนะฮะ
ครับ
แล้วก็พวกวงการแฟชั่นเนี่ยวงการแฟชั่นก็สามารถเอามาใช้ได้
ฮะ ครับ
สามารถแบบดูหน้าของเราแต่งหน้าเปลี่ยนสีอะไรต่างๆอะไรพวกเนี้ย แต่อันนึงที่ผมเห็นตัวแว่นนี้แล้วผมว่ามันก็อาจจะกระทบวงการที่เป็น เหมือนกับเส้นผมด้วยนะครับ
ยังไงครับเส้น
ผมไม่รู้ว่าผู้หญิงจะใช้มากแค่ไหนเพราะว่าเวลามันสวมใส่อะคือมันเป็น
ฮะ
headset แล้วก็มันมีใส่รัดทั้งรอบด้านแล้วก็รัดด้านบนด้วย
อ่า ฮะ
คุณผู้หญิงที่แบบอาจจะห่วงทรงผมเนี่ยอาจจะไม่ใช่ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายหรือเปล่า
อืม <laughs>
อันนี้ก็เหมือนต้องติดตามดูเพราะว่าเวลาใส่แล้วผมมันก็อาจจะเสียทรงนะฮะ
หรือเขาอาจจะออกแบบให้มันรัดผมน้อยลงเป็นคล้ายๆแว่นมากขึ้นเล็กลงอะไรอย่างนี้เป็นไปได้ไหม
ดูเหมือน จะไม่ใช่เวอร์ชันนี้อะฮะยังไม่ใช่
อ๋อเหรอครับ อ่า
รุ่นนี้อะฮะดังนั้นผมก็อยากรอดูเหมือนกันว่าท้ายสุดแล้วอุปกรณ์เนี้ยมันจะสำหรับผู้ชายเป็นส่วนใหญ่หรือเปล่า
ในอนาคตเป็นไปได้ อืม
งั้นแล้วสมมติว่าเรากำลังแต่งตัวจะไปไหน <laughs> แล้วหรือว่าเราอยู่บ้านแล้วเราเดี๋ยวต้องมีนัดตอนเย็นอย่างเงี้ยแล้วคนที่แบบว่าเหมือนกับดูแลทรงผมอย่างเงี้ยมีการไปเซ็ตผมทำอะไรมาอย่างเงี้ย
อืมอืม <laughs>
เราคงไม่แตะมาเลย <laughs> จนกว่าเราจะจบวันอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นอุปสรรคการใช้งานได้
อืม อันนี้ Apple น่าจะลืมคิดนะฮะที่คุณทรงยศบอก
อันนี้ก็เป็น ใช่ผมว่าหรือว่าเขาไม่รู้ทำไงไม่ได้เพราะว่าในเชิงทางเทคนิคมันยังไงต้องรัดให้แน่น
ครับครับ
นะครับอีกอันหนึ่งคือวงการการศึกษานะครับการเรียนการอบรมอะไรต่างๆเนี่ยอบรมโดยทั่วไปแบบ
อืม อืม
in general เลยแบบทั่วไปเลยหลักสูตรต่างๆวิชาประวัติศาสตร์อาจจะพาไปดูในสงครามแบบ
อืม
ต่างๆอะไรอย่างนี้เลย
อืม
รวมถึงอบรมเฉพาะด้านทางด้านเทคนิคนะฮะอย่างเช่น
อืม
ในโรงงานอุตสาหกรรมอาจจะมีการอบรม
อืม
การใช้เครื่องมืออุตสาหกรรมอะซึ่งจริงๆมันไม่สามารถทดลองได้จริง
ครับ
ในที่ทำงานนะ
อืม
อย่างเช่นสมมติว่าลองทำให้อุปกรณ์นี้มัน แบบแตกหักหรือเสียหายเราจะซ่อมยังไงเงี้ยเกิดไปลองกับของจริงมันทำไม่ได้
อืม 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 อืม
ส่วนใหญ่ก็อบรมโดยคู่มืออย่างเดียว
อืม
ครับอันนี้อาจจะเป็นการ simulate หรือการจำลองการอบรมจริงเลย
อืม
สมมติว่าทำให้เครื่องจักรเนี้ยไอตัวมอเตอร์มันแบบ มันไหม้อย่างเงี้ยเราจะเปิดตรงไหนอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นการอบรม
ครับ อืม ครับ
ซึ่งเนี่ยก็จะเห็นว่ามัน ในวงการรถยนต์อย่างเงี้ย
อืม
ในวงการรถยนต์ก็คงเอามาใช้ในการแบบเวลาซื้อรถนะ
อืม
ก็อาจจะแบบ virtual tour virtual drive ฮะเข้าไปเหมือนลองนั่งขับเห็นแบบคอนโซลอะไรต่างๆเงี้ยอนาคตก็จะเป็นแบบนั้นได้ก่อนที่เราจะไป ขับจริงไปลองที่โชว์รูมเราสามารถลองจากที่บ้านได้อย่างเงี้ย
อืม ครับ
วงการอสังหาอย่างเงี้ย
อืม
พาเข้าไปดูแบบคอนโดดูบ้านอย่างเงี้ยเขาก็จะถ่ายแบบบ้านเป็นแบบ360องศาไว้เป็นแบบ
อืม
3D
อืม
นะครับเราสามารถแบบเดินเข้าจากประตูบ้านเห็นสวนเข้าไปอะ
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้การสร้างเขาเรียกว่า digital object ฮะวัตถุเสมือนดิจิตอลเนี่ย ด้วยคอมพิวเตอร์มันทำเหมือนจริงมากนะครับ
ครับ
เหมือนถ้าเกิดพี่เจระเห็นเกมรุ่นหลังๆฮะเวลาเราเข้าไปดูใน เมืองต่างๆเนี่ยมันทำเหมือนจริงมากเลยฮะ ซึ่งอันนั้นมันสามารถยกอันนั้นเข้ามาอยู่ใน Vision Pro ได้เลย
ครับ
นะครับวงการแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการประชุมการทำงานในออฟฟิศนะฮะ การ remote work work from home อะไรต่างๆเนี่ยการคุยการติดต่องานมันก็จะใช้ตัวนี้ได้ดีขึ้น
อืม
ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวหลักอันหนึ่ง
ครับ
นะครับ
งานนิทรรศการงานแสดงสินค้าผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยนไปเลยนะฮะอาจจะไม่จำเป็นต้องมีแล้วไม่ต้องไปเช่าฮอลล์
รวม ใช่ใช่ใช่ครับ
เช่าหอประชุมแล้วนะฮะ
ใช่ครับก็คือเป็นงานแสดงสินค้าก็อันนี้เป็นเข้าทางรีโมทได้ทางออนไลน์ได้คนอยู่ต่างประเทศก็ไม่ต้องเดินทางมาก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งมันอาจจะได้ประสบการณ์ที่เหมือนจริงมากขึ้นอย่างเงี้ยครับวงการเกี่ยวกับเรื่องของสื่อสารมวลชนเนี่ย
อืม
ก็อาจจะมีคนทำการเสนอข่าวการเสนอคอนเทนต์แบบรูปแบบใหม่ที่เป็นแบบ 3D อ่ะเป็นสามมิติอะครับเหมือนกับว่านั่งคุยกับผู้ประกาศข่าวแบบเหมือนนั่งอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อนาคตอาจจะเป็นอย่างเงี้ยในวงการเพลงวงการศิลปะนะฮะวงการที่เกี่ยวกับเรื่องของตำรวจอย่างเงี้ยหรือทหารเนี่ยในทางกองทัพเนี่ยคงเอามาใช้แน่
อืม อืม
นะครับการบังคับโดรนอนาคตก็คือว่ามันสามารถแบบโดรนเดี๋ยวนี้มันก็มีกล้องแบบความละเอียดสูงนะครับแล้วก็
อ่า
เชื่อมต่อกับสัญญาณโทรศัพท์แบบ 5G ซึ่งมีความแบบ delay น้อยอะฮะดังนั้นเราสามารถควบคุมโดรนจากที่บ้านได้เลย
อืม
นะฮะเหมือนสมมติว่าควบคุมรถ แบบการเกษตรอย่างเงี้ย
อืม
สมมติว่าเกษตรกรอัจฉริยะอย่างเงี้ย
อืม
นั่งอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็
อืม
ให้รถ แทรกเตอร์นะครับ ขับไปพรวนดินนะครับแล้วก็มี
อืม
เหมือนกับว่ากล้องอยู่หน้ารถรอบรถเลย
อืม
แล้วคนขับก็ไม่ต้องมีอ่ะคือมันเหมือนเรานั่งควบคุมอยู่ที่บ้านนะฮะ
อืม ครับโอ้
ซึ่งอันเนี้ยเขาก็รอว่ามันอยากจะมีเทคโนโลยีแบบเนี้ยเราไม่ต้องออกไปตากแดดตากฝนเองเงี้ย
ครับ ผม
อันนี้ก็โอ้โหอีกหลายด้านเลยครับ
ครับ วันนี้หลายวงการจะถูก disrupt อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะครับ
จริงๆมันเหมือนมีจินตนาการเรื่องนี้กันอยู่แล้วแหละ
อืม
ว่าตอนที่เราตื่นเต้นกับ Google Glass
อืม
ตื่นเต้นกับ HoloLens น่ะเพียงแต่ว่าตลาดมันวาย
อืม
<laughs> เหมือนว่ามันไม่เกิด
อืม
นะครับ แต่ว่ารอบนี้มันก็ปลุกชีพนะฮะปลุกชีพวิสัยทัศน์นี้ขึ้นมาใหม่ว่า
อืม
มันอาจจะไปถึงได้แต่ผมก็ถือว่า มันอาจจะใช้เวลานะครับผมว่าเป็น10ปีละอย่างน้อยอีก5ปีกว่าจะเป็นเขาเรียกว่า
อืม อืม
mainstream
ครับครับ
นะครับเหมือนถ้าเราไปดูแบบประวัติของการแบบเกิดคอมพิวเตอร์แล้วกว่าจะเข้าไปสู่บ้านเรือนประชาชน
อืม
โทรศัพท์สมาร์ทโฟนอย่าง iPhone กว่าจะเป็นที่แบบใช้งานกันทั่วไปผมว่าอย่างน้อย5 ถึง 10 ปีฮะ นะครับถึงตอนนั้นอ่ะแว่นตามันก็จะเล็กลงเบาขึ้นนะครับ แล้วก็แบบราคาก็ถูกลงนะผมว่าน่าจะเป็นถึงวันนั้น
เหมือนกับ เหมือนกับโมโตโรล่ารุ่นแรกที่ต้องเราต้องหิ้วนะเป็นแบบที่เล็ก
เครื่องนั้นก็แสนกว่าบาทนะครับใช่ครับเครื่องนั้นอ่ะ
ตอนนี้ก็เล็กลง เป็นมือถือนะ
ใช่ผมว่า ใช่ครับผมว่ามันเป็นประวัติศาสตร์คล้ายๆกันเลย
อืม
แล้ววันหนึ่งก็แบบโอ้โหเครื่องนิดเดียวเองนะครับแล้วก็มีสองเครื่องได้อะไรอย่างเงี้ยอนาคตมันอาจจะเป็นแว่นตา
ครับ คือ หลายวงการถูก
ฮะ
disrupt อย่างที่คุณทรงยศว่าแต่ว่ามันก็จะเป็นโอกาสของคนทำคอนเทนต์ด้วยก็ต้องปรับตัวเปลี่ยนไปเป็นโอกาสหลายอย่างเลยนะใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับงั้นจริงๆวันนี้เราคุยกันเลยเรื่องที่อาจจะเป็นอนาคตที่อาจจะไม่ได้ใกล้ตัวมากเกินไปนะครับเพียงแต่ว่ามันเห็นความเป็นจริงแล้วอย่างเงี้ยแต่ว่าผมว่าบางทีเราก็อาจจะเป็นต้องรู้แบบ
อืม
เรื่องที่เป็นอนาคตอันไกลนิดนึงเพื่อให้เราได้รู้ว่าอ๋อยังมีอะไรรอเราอยู่ข้างหน้านะครับ ผมเองก็ไม่ได้จะกระโดดเข้าไปทำอะไรกับตัว Vision Pro แบบทันทีทันใดนะครับเพราะว่ากว่าเขาจะเปิดตัวก็คือต้นปีหน้า
ครับ ครับ
หลังจากนั้น แล้วก็มันยังราคาแพงอยู่อ่ะคงไม่มี user มากหรอกส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่แบบซื้อมาเพื่อทำอะไรสักอย่างอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็ต้องรออีกสัก1 ปีค่อยมีรุ่นต่อมาอีกปีถัดมาอย่างเงี้ยผมว่าอย่างน้อย3 ถึง 5 ปีอะกว่าจะเป็นรูปเป็นร่างว่ามันจะไปต่อได้มากน้อยแค่ไหนฮะ
ครับ
นะครับ
แต่เราก็เตรียมตัวได้สำหรับคนที่ทำคอนเทนต์หรือว่าทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องเตรียมตัวเอาไว้รับ รองรับกับสิ่งเหล่านี้นะฮะ
ใช่ครับผมว่าธุรกิจที่แบบอาจจะ คือจัดตั้งแล้วดำเนินธุรกิจกันมาแล้วแบบหลายปีอะบางทีต้องมองอะไรที่มันไกลขึ้นนิดนึง
อืม
คือถ้าเราทำเฉพาะจวนตัว
อืม
เราก็อาจจะต้องเดินไปแล้วก็ถอยกลับขับไปข้างหน้าแล้วถอยกลับแล้วเข้าซอยใหม่อะไรเงี้ยคือบางทีเราก็อาจจะต้องมองเส้นทางที่มันโอ้ดูที่มันไปได้ไกลแค่ไหนเงี้ย
ครับ ครับ
นะครับ
นี่ผมกำลังจินตนาการว่ามันอาจจะไปใช้กับรถไร้คนขับได้เลยนะใส่แว่นแล้วก็ เราขับไปที่ต่างๆโดยที่ไม่ต้องอยู่ในตัวรถ
ใช่ใช่ครับที่ผมบอกฮะเหมือนขับรถแทรกเตอร์ฮะรถไถนะครับคือว่าเราไม่ต้องไปขับเอง
ครับ
คือมันก็เป็นรถอัตโนมัติอยู่แล้วแล้วก็แต่ว่าที่อยู่ใน ไร่สวนนาอะไรเงี้ยมันทำได้เพราะว่ากฎจราจรมันไม่ได้มาควบคุมไม่มีใครเดินแต่ถ้าไปอยู่บนถนนจริงๆผมว่ายังมีข้อจำกัดเรื่องกฎหมาย
อืม อืม
คงอีกนานนะครับผมว่าอันนั้นนะ ฮะ
อย่าง
ก็น่าตื่นเต้นนะผมว่ามันเหมือนมันมีอะไรให้มันได้ตื่นเต้นนะฮะ
ครับ
นึกถึงว่าเหมือนกับวงการเนี้มันจะคล้ายๆผมจำลองถึงว่าในยุคหนึ่งพี่จิระจำได้ฮะสมัยเด็กๆอ่ะแล้วก็ เรา จริงๆผมเกิดไม่ทันหรอกมันมียุคหนึ่งที่โอ้โหเรากำลังจะไปแบบเหยียบดวงจันทร์กันแล้วก็เราก็จะแบบอนาคตจะไปตั้งแบบถิ่นฐานในดวงจันทร์กันทุกประเทศแข่งกันได้ไปดวงจันทร์
อ่า ทันทัน ทัน
แล้วอยู่ดีมันก็หยุดไปเลยหลายสิบปี
อืม อืม
ไม่มีใครสนใจดวงจันทร์เลย
อ่า
นะครับคล้ายๆพับแผนนะ vision ตอนนั้นหมายถึงวิสัยทัศน์ตอนนั้นมันจบไปเลยเรื่องอวกาศเรื่องดวงจันทร์ไปดาวอื่นๆมันเพิ่งกลับมาจุดประกายใหม่ๆเมื่อไม่นานนี้เองฮะ
อืม อืม ครับ
เออ ก็เนี่ยคล้ายๆอย่างเงี้ย
เมื่อ เมื่อความพร้อมทางเทคโนโลยีมันมีมากขึ้น นะฮะใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่า ซึ่งตอนนี้ก็จุดเปลี่ยนของ Apple Vision Pro ก็น่าจะเป็นจุดแบบนั้นเหมือนกันในมุมมองของ
ใช่ใช่แต่ว่าผมว่าจุดเด่นของ Apple คือ Apple คือคิดแตกต่างจากคนอื่นนะแล้วก็ทำ product ที่ได้ที่เป็นอีกระดับหนึ่งนะฮะ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการจุดประกายความคิดนะฮะสำหรับ ท่านผู้ฟังด้วยนะว่าควรต้องติดตามเรื่องนี้อย่างไม่กระพริบตาเลยเพราะว่าเรื่องนี้จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราแน่ๆทั้งในเรื่องของชีวิตส่วนตัวชีวิตการทำงานนะครับเรื่องของ Apple Vision Pro ซึ่งทำให้โลกเสมือนแล้วก็โลกของ AR เนี่ยนะครับมีความเป็นจริงอย่างที่เราไม่คาดคิดมาก่อนนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณทรงยศนะครับที่มาจุดประกายเรื่องนี้ให้เราได้สนใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาติดตามกันใหม่นะครับวันนี้ขอบคุณครับคุณทรงยศครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ก็หมดเวลาพอดีนะครับสำหรับช่วงของรายการจับคู่ธุรกิจ Business Matching ในวันนี้นะครับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงครับ วันนี้ผมจิระลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ